อ่าครับครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้มีโอกาสมาหาลุงสนองครับลุงสนองสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้จะมีตัวเจ๋งๆที่ว่าผ่านสายตาเซียนแบ่ง เอฟ ซี อีกหรือเปล่าเพราะว่าที่เอาไปประทับใจมากนะครับ
เออ
ที่ว่ามีอยู่สองตัวไงเนี่ย ที่เล่นดีๆลุง ตัวไหนยกลงมาชม นะครับนี่ตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวกงไม้นี่นะครับเดี๋ยวรอชม อ่าดูตัวนี้ครับแกออกล่าสุดเมื่อวาน
อืม
จัดมาตัวหนึ่ง มีอ่างเป็นบางยกนะลุงตัวนี้ลายงาม
อืมมายก
เออ สอง สาม สี่ ห้า เออนี่ครับ มีหนุนอ่างไหม
อืมมันมันแบบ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 เจ๊กหัวโตแบบเดียวกันนะเสียงคล้ายกันนะนะ
เออ เออเรียกก็เรียกเจ๊กหัวโต
เออเออ
โอ้อ่างว้าของดี เออ เออ กี่กุก
ถูกเดียว
กุกเดียวคูอ่างนะครับ
มันเล่นเป็นบางยกแต่ว่า
เล่นดีคารมดีได้เอาไปประทับใจทุกตัวนะครับนกแก
มัน เออ
นี่ครับวันนี้ผมจะมาจัดไอ้อ่างนี่ครับ
อืม
อ่างสุดกี่คำลุง
มันมีห้า
ห้าหกเจ็ดแล้วแต่
ห้าหกเจ็ดไปนี่นะก็มันก็ก็ธรรมดา
อืม
มันมีเฮ็ดแล้วมันเฮ็ดก็เราจะมันเลี้ยงเวลามันเลี้ยงมันเลี้ยงแบบเจ๊กอะ
เออสองสามสี่ห้า เออเรียกเจ๊กหัวโต
ลูกตัวเจ๊กมันก็เลี้ยงแบบเลี้ยงแบบเดียวกัน
แล้วหนุนอ่างด้วย
เออหนุนอ้าง
เออ
เออ
นี่นะครับตัวจิ๊ดเดี๋ยวเอาไปครับนี่ ของลุงสนองนี่ถ้าไม่ดีแกไม่ปล่อยไปเลยเนาะลุงเนาะเสียชื่อเสียงเนาะ
ก็เราปล่อย
แล้วเอาไปผมประทับใจทุกตัวนะครับ
กองเสียง ไปมันก็ให้
ประทับใจทุกตัวเนี่ยครับ
ได้มาเมื่อวานนะนะ
เฉลยไอเนี่ยไออ่างเนี่ยเนาะ
มันก็มันเป็นนกต้องได้เพราะมันลูก
เออ เอาไข่ไวนะครับนกต่ออาชีพนะครับนกกี่ปีสี่ปีได้ไหม
ห่าง ได้ปี
สี่ปีเนาะคารมครบเครื่อง
แล้วไอ้ปิ๊ก เออไอ้ปิ๊กแกนี่ก็คัดเป็นนกต้อนก็มี
เออ
นกคัดนกต้อนตรงนี้
เออนี่ครับนกต่อ อ่างถึงหกถึงเจ็ดนะครับตัวนี้ ของลุงสนองนี่ไม่ผิดหวังครับ นี่นกต่ออีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจัดเจ้าอ่างไปครับวันนี้ โอ้นกแกประทับใจทุกตัวผมถึงมา หาแกอีกนะครับผม ผมเอาไปแล้วมันประทับใจมันเล่นประทับใจนะครับผม นี่ครับเจ้าอ่าง ตัวไหนแกยังไม่มั่นใจแกก็ยังไม่ให้ไปนะครับถ้าตัวมั่นใจแกจะยกมาให้อย่างนี้เลยนะครับนก นะครับนี่ครับเจ้าอ่าง ฮะเดี๋ยวจัดไปครับ อืมดูครับนุ่นก็จวดครับนกต่อ นกแดงๆนะครับนกแก แดงแต่เล่นไอ้นี่ลงปีกเรียกกันอยู่นะครับนก เรียกเจ๊กหัวโต เสียงเล็กครับ นี่วันนี้ผมจะมาจัดเจ้าอ่างครับ นี่ครับอ่างหนึ่งถึงหกถึงเจ็ดนะครับแล้วแต่แต่ลายสวยมาก หางไม่มีหักเลยเนาะลุงเนาะตัวเนี้ยมันรักษาหางดีเนาะ
อืมมันก็ห่างอีกทีนี้ยังบ้าง
หางใบหางแข็งนะครับ
อืม
อืมนี่นะครับนกต่อ
นี่นี่นกต่อเนี่ยนี่นก จะพร้อมกันเออ
ตัวใดอีกลุง นี่อันนี้นกต่อบ่
อืมนกต่อ
ตัวนี้ก็นกต่อเอาดูเดี๋ยวผมจะมาจัดตัวนี้ละ โคตรงาม แล้วเล่นดีนะครับนกแก ไม่ต้องห่วง นี่ครับกุกเดียวโอ้โหลายครับ ไม่เอาอย่างนี้จะเอายังไงนกสมบูรณ์ทุกอย่าง นะครับนก อันนั้นเจริญก็เยอะแล้วเหมือนกันนะลุง
อืมใช่
ที่เล่นผมเอาตัวเก่งๆไปปุ๊บไอ้พวกนี้ก็ขึ้นเล่น
เออก็เล่น
เก่งมันเก่งไล่ๆกันนั่นแหละแต่เอาตัวที่ชัวร์ๆไปก่อนเนาะทยอยแบ่งไป
ก็เล่นได้กันนกกินเดียวกันเด็กเออ เออ
ลุงบอกว่าเดี๋ยวจะไม่มาหากันอีกเอาไปหมดทีเดียว
แค่นั้นแหละแต่ว่า
<laughs> เดี๋ยวจะไม่มาหากันอีกว่างั้น
ฝึกแกะ
เออนี่นะครับ มีหนุนอ่างครบเครื่องกุกเดียวล้นๆเลยใช่ไหมลุง
อืมกุกด้วยนกกุกเดียว
ส่วนมากจะเป็นสองกุกเนาะอ่างอะเนาะกุกเดียวนี่หายากก่อนเนาะ
อืม น่ายัง
เออส่วนมากจะเป็นกุกแก้มเนาะ
อืม
นี่ครับเจ้าอ่าง เอาจัดไปครับผม
อืม มันเดียวกับแบบมัน
นี่ครับเดี๋ยวแกชักลอกให้ดูนะครับให้ฟังเสียง เรียกนะครับจะเรียกหรือจะโยนไม่รู้นะลุงเนาะ
อืม
เจ้าอ่าง ออกล่าสุดเมื่อวานเล่นเป็นไงลุงประทับใจไหม
เออก็ เออลูกชัดไว้เดี๋ยวมัน
<laughs> นี่นะครับ น่าเรียกละเรียกละ เนี่ยเจ็กหัวโต มองไม่ค่อยเห็นใบไม้เริ่มเยอะแล้วนะลุง เนี่ยครับ โอ้โยนเลย เนี่ยครับของแท้อังแกนะครับ ผมมาคัดสรรเอาแต่นกคุณภาพเอาไปทีละตัวสองตัว <laughs> แบ่ง เอฟ ซี นะลุงเนาะไม่ต้องเอาไปเยอะนะลุงบอกว่าเอาเที่ยวมาเอาเอา เออเอาให้มันผ่าน เนี่ยครับ เสียงกลางลงนะครับแต่เสียงใส อันนี้ครับ เจ้าอ่าง หนึ่งกุกคูอ่างหนุนอ่างสับอ่างนกต่อชีพ ไปไหนละ <laughs> เออกุกเดียวนะครับ ขึ้นต้นเอาเลยไอ้นี่พาดเศร้านี่ เรียกเลยใช่ไหม
อืม
ปากเบาดิ
ขึ้นก็ยับยับก็โยนโยนก็กู
เออเยอะ
ก็ยับอยู่เห็นนะมันเป็นขนมป้า
เห็นนก เออ
ขนมป้า
มีแต่มีหนุนอ่างแน่นอนตัวเนี้ยเออ นี่ครับลุงก็มีหนุนอ่างแน่นอน
แต่มันมันมีมันก็มา ก็โยนมันขึ้นมันเอาเลยมันได้ยาก
เออ ใครชอบก็ทักมาครับวันนี้มาจัดของเด็ดๆให้อีกแล้วของคุณลุงไม่มีผิดหวังนะครับใครไวก็ได้ของดี เนี่ยครับ กุกเดียว เนี่ยเรียกเจ๊กหัวโตนะครับ เนี่ยครับ โยนละ เดินโยนเลยอ่ะเดี๋ยวจัดไปครับตัวนี้ ไปไหนแล้วครับ อันนี้ครับตัวนี้ ถ้าใครสนใจโทรมานะครับผม นี่ครับนกคุณลุงสนอง คูอ่าง ทุกยกนะครับ หนึ่งถึงเจ็ดคำนะครับตัวนี้ ยืนพื้นสามสี่ครับผมถ้านกป่าเข้าจะอ่างเยอะ อ่างยาวนะครับ เนี่ยครับอ่ะประมาณนี้ครับ
ไปครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวมาดูสายมงคลกันบ้างหลิวตันนะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงกำลังลงปีกเลยเนาะ
กำลังที่น่าดิวตัน
กี่ปีตัวนี้ แต่ไม่ใช่นกต่อเนาะไว้ฟัง
ยัง ไม่เรา ไปครั้งหนึ่งแล้ว
โยนพอไหมลุงตัวเนี้ย
เพราะเสียงน้อยเสียงน้อย
เสียงน้อย
อืม
ขึ้นดีจัง
อืม
ขึ้นเข้าเปลือกนะครับแกเลี้ยงสุดยอด เราดูมันจะคูบ่ คูลงปีกขนาดนี้ละ นกกี่ปีลุงตัวนี้
สามแล้วสามปี
สามปี อ่ะหลิวตัน
สามปี
อันนั้นนกต่ออีกตัวหนึ่งที่เล่นดีๆ กำลังคัดสรรอยู่ครับจะไปกี่ตัววันนี้นะครับแต่ให้เราได้เจ้าอ่างไปแล้วตัวหนึ่ง ใครสนใจก็โทรมานะครับนี่ครับหลิวตันอู้งามจังแล้วลุงเนาะ
อืม
ปีกชิดตึ๊บเลย ดูความงามครับ นี่นะครับ นี่ครับหลิวตันเสียงเล็กนะครับ ใครสนใจนะครับทักมา นกมงคลนะครับเอาไปไว้ฟัง เสียงเล็กของหองนะครับ ตัวในนุ่นนกต่อสองกุก เสียงเล็กโกโก้โกโก้ดีจังลายสวยด้วยนะครับ ตัวในนุ่นสองกุกเสียงกลาง คารม
เสียมันอย่างติดเสีย
ใครสนใจแบบไหนก็ทักมานะครับ ทั้งนกต่ออาชีพเก่าๆของคุณลุงแกนี่ สุดยอดครับ ผมว่าไม่ผิดหวังนะครับ ประทับใจมากนะครับ นกแกเล่น เอาตากลมตากแดดหลังใส่หลังรถไปถึงบ้านก็จวดเลยนะครับ ของคุณลุงสนอง ผมถึงมาเอาอีกนะครับ เพราะว่าแกจะเทสไว้ให้ เอฟ ซี โดยตรงนะครับ ที่ผมบอกแกไว้นะครับเนี่ยครับ เจ้าตัวนี้ที่จะจัดไปเจ้าอ่างตัวหนึ่ง เนี่ยครับ ตัวนี้เก่ง เล่นดี เจ้าอ่างเรียกเจ๊กหัวโต อันนี้เร็วตันเสียงเล็กครับผม มีคารมนะครับ ตัวในนู้นก็สองกุกคารมนกต่ออาชีพนะครับ ตัวนี้จะเป็นบางไพนะครับ แต่ยังไม่จวดให้ชมนะครับ แต่แกบอกยก ทุกวันนะครับผม เอาไว้เป็นนกมงคลนะครับผม นี่ครับริวตัน อ่ะใครชอบริวตันนะครับ ทักมา อ่าเป็นนกฟังนะครับ นกสามปีนะครับ ดูลายครับ โอ้โห จัดไปให้ เอฟ ซี ครับผมนี่ วันนี้ มีแต่ง่ามด้วยนะ นู่นครับ ตัวจี๊ดอีกตัวหนึ่ง ที่แกเล่นเล่นอยู่นะครับ นก ต่อนะครับ สองกุก ลงปีกทั้งวันพวกนี้ นี่ก็ลงปีกหัวสัก นะครับ โอ้จอ อ่างจวดดีมากครับ จะเรียกเจ๊กหัวโต นี่ครับ เออเสียงใสดี ขนาดนกกินแต่ข้าวเปลือกนะครับผมเนี่ย โอ้ลายสวยครับริวตันตัวนี้ นี่นะครับ จัดไปให้ เอฟ ซี ครับผมวันนี้ ใครสนใจก็ ทักมานะครับริวตัน หมดแล้วของแกนะครับ นี่ครับริวตัน เสียงเล็กคารมนะครับ ลายงามๆนะครับผม ลายสวยนกทรงปีกกล้วยนะครับ นกสามปีกว่า นี่นะครับ ดูคนหลังยองๆนี่ครับ นกหมาน ตำรานกหมานนะครับ นี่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 ดูหลังครับ ดูหลัง ผู้ลายมันสวยจริงๆนะครับ นกหลิวตัวนี้ นี่นะครับ อืม นี่นะครับ มีแต่ลายงามๆอ่ะจัดไปครับท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้ก็นกต่ออาชีพนะครับหนึ่งกุก อ่ะใครชอบนะครับ ตัวนี้ ท่าเขียวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับสองกุก สองกุกคารมนะครับ สองกุกเต็มนะครับอย่าบอกว่าสองกุกเต็ม โยนสองกุกเต็มนะครับ นี่นกต่อนี่ครับ เสียงกลางนะครับ ลายสวยมาก นกแดงทุกตัวนะครับ นกแก แล้วเล่นไม่มีอึกนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม อันใดสนใจก็โทรมาครับ สำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผม อ่ะ ได้ไปหลายตัวนะครับวันนี้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ มาดูนกต่ออีกตัวหนึ่งครับ ตัวจัดๆนี่ นี่ครับ นี่ครับที่ผมจะจัดไป หนึ่งกุกคารมนะครับ ตัวนี้จัดมากนะครับ แก่ครู นกสี่ปีกว่านะครับ เฉลยเยอะนะครับตัวนี้
อ่างเนี้ย
เนี่ยครับ เนี่ยเรียกครูเลย ไวนะครับ ตัวนี้ใครชอบคารมจัดๆนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ ดูครับ เป็นนกแดงๆนะครับ อ่า เดี๋ยวจัดไปครับตัวนี้ ผมฟังแล้ว โอ้โห ถูกใจครับตัวนี้ จัดอีกนะครับ นกต่อ เนี่ยครับ ใช้ชอบนกเรียกคู่ แก่คู่ อีกตัวหนึ่งนะครับ เอาไปคู่กับตัวอ่างนะครับ สมาธิมันดี เนี่ยครับ เนี่ยครับ เอ้า ใครชอบนะครับ ลุงแกบอกตัวนี้ เป็นนกที่เล่นดีอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ดูครับ บ้าคูครับ วันนี้จัดเก่งๆไปสองต่อนะครับ เจ้าอ่างกับเจ้าตัวนี้ครับ ดูครับ แก่คู่นะครับ นกแก่คู่ เนี่ยครับ ขามดีมาก ลุงตัวนี้นี่คารมสุดยอดเลยวะ เนี่ย
ดูเอาเอง
<laughs> เบิ้งเอาเองว่างั้น
ดูเอาเองว่ามันเป็นยังไงบ่ดีก็มาเปลี่ยน
เออ นี่แกรับประกันให้ด้วยนะ
บ่ดีก็มา
เสียง เสียงใสกิ๊กนะลุงเนาะ
เออ นี่เข้าไปก็ไม่เข้าก็ นกมันเยอะหรอกมันจะนกตองนะนั่นอย่างเงี้ย
อืม
ที่คาดไว้นกสี่ปีห้าปีแล้วนะแล้วบ่มีเวลาอ้อมไง
อืม แกจะเอาตัวหลักๆออกไว้ให้ผมแล้วก็ทยอยนะลุง
นกปลาบ่มีแล้วนะ
เออ ทยอยออกทีละคู่แล้วก็ตัวไหนผ่านก็เนี่ยครับ
อืมแต่พานก็ไปก็พอดีก็มาเปลี่ยนใหม่
เนี่ยครับ
หวยต้องคืนมา
เออ
เออว่าพอดีบ่ให้นะครับคืนมา
เออไม่ ไม่เสียหน้าแน่นอนไหม <laughs> เออ
ไปไหม
นี่นะครับ ดูแกใจสุดยอด เนี่ยครับ แกคู่นะครับ ใครชอบ
มาครับ
ลุงตัวนี้มีชื่อไหม ตัวนี้มีชื่อไหม บักหยังตัวนี้ ป้าบอกตั้งเอาเองบ้างแม่ลุงจำจะไม่ไหวแล้วว่างั้น <laughs> ให้ลุงแล้วตั้งให้มันจังหมัน มีชื่อแทบทุกตัวเลยนก
ไอ้ยอดรัก
ยอดรักนะครับตัวนี้
เออนะเขาตั้งไว้มาตั้งบนเขาบนเขาไปนะเออ
บักบักเออบักบักอ่างนี่ชื่ออะไรนะบักอ่างนี่ก็เรียกบักอ่าง
เออคือบักมันมันกูฮั่นก่อน
เออ
มันร้องมันอ้างไงเนี่ยมันกูคือกันเรื่องนี้
เออ โอ้จัดอย่างเนาะลุงตัวนี้
เออ
เจ้ายอดรักนะครับ
เนี่ยบักยอดรักนะ
อืม ต่อบนเขาได้สบายเลยตัวนี้ <laughs> เออบนเขาคอเลย
เออต้องบนเขาเขาไปบนเขาเลยนะ
นะครับนกสายภูเขา
เอาไปนายามไหมครับเป็นตัวเอาไปนายาว
โอ้เล่นดีจังนะครับ
ไม้นายาวคน
นกแต่ละตัว
ทำเอาลงมาให้เปลี่ยนนกขึ้นไปตัวนึงเด็
อืม
เอาลงมาให้ได้ว่าเขาให้แผ่มันเตาก้อนมาก่อนแล้วมันไปตำกงนะ ตื่น ใส่หมวกบ่ได้นะหมวกนะถ้ามีคนใส่หมวกไปเห็นแล้วบิน
<laughs> ตื่นหมวกก็ธรรมดาเลย
ติดหมวกบ่ได้ยังหมวกยังไง เห็นหมวกนี่แล้วตื่นจัง
ดูครับดูครับนี่ครับเจ้ายอดรักนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมจะจัดไปนะครับนกต่อ
นี่นะ ถ้าเห็นหมวกเห็นบิน
ตัวนี้ต่อภูเขา
ตื่นบบบบบบ อำกงลูกนะ มันได้ว่ากับอสมโยอสมก็มาตรวจลูกน้ำใส่หมวกคุมมาบ่รู้ก็บินมาให้ตรวจเลยมาเลยนะ
เออ
เอาบ่ต้องตรวจดอกกันตรวจอย่างเงี้ยว่า จดรถให้มีว่า
เออ
เออ
เอาสมอใส่หมวกมานกตื่น
อสมใส่หมวกบ่ได้ใส่หมวกคุมเหรอใส่หมวกนี่บ่ได้ยกว่า คุมบ่ได้ใส่หมวกอ่ะ
อ่ะจัดไปครับเจ้ายอดรักครับตัวนี้คารมหนึ่งกุกนะลุง
กุกเดียว
กุกเดียวคารม นกต่อ
กลาง
กลางลงลงเสียงใสดีอ่ะจัดไปครับ
เสียงเขากัน
เนี่ยครับริวตัน ตันตึกนะลุงเนาะ
ถ้ามันเสียงน้อย ฮะ
ตันตึก
ตัดตึก
เนี่ยครับคลิปเสียงริวตัน อ่าสนใจก็โทรมา
แต่ตัวเดียวนะได้ตัน
เหลือตัวเดียว ไม่ได้เอาฝึกนะลุงเนาะ ถ้าฝึกก็ฝึกได้รถนะเนาะ
ได้แล้วนะได้แล้วนะมั้ง
นกอายุมันได้
อะไรอยู่บนไหนนะเด็ก
แต่เอาเก็บไว้ฟังถ้าอยากได้ไปฟังก็โทรมา
แต่มันจะเป็นนกต้อเขาก็ย้ายไปเขาต้องฝึกจากก่อน
อืม
ล้างไปแล้วไปตื่นไปฮะ
อืม โยนเพาะดีครับ
ไม่ใช่เสียงน้อยไปได้แล้วนะ
อืม แต่ก็ไม่น้อยมากเนาะมันกลางเล็กไปหากลาง เนี่ยครับ สามสี่ปีไม่มีหลุดกุกเนาะลุงเนาะ
อืมบนบนแล้วบนเลยแล้วเอาไว้บนมันจะไว้ปีได้สักสามปีแล้วเด็ก
อืม
นกกำลังออกพร้อมฝึกพร้อม
เช็คตลอดเนาะนก
เออ พร้อมฝึกมันเป็น เนี่ยนกบกสนะ
เนี่ยครับผมจะเอาเก่าๆไปให้อย่างนี้ครับถ้าหลิวตันนะครับ
นกบกสนะบกส โคกนะ
อืม
เป็นนกบกส
เนี่ยครับ ใครชอบหลิวตันก็โทรมา เหลือตัวเดียวโคโลว่างั้น ตันตึกนะครับ
นี่ก็มีแรงไหม
นี่ครับหลิวตันเสียงเล็กลายสวยมากนะครับ
มันเข้านะ
ใครชอบก็โทรมาครับ
โอ้ยไปพูดมีไปหอย ไม่มีของ
นี่ครับตันจริงครับ ถ้าต้องไปแขวนไกลๆเพื่อนครับจะได้ขันโยนนะครับ อยู่ใกล้กันก็ลงปีกเรียกนะครับ มีคารมอยู่เนาะลุงเนาะ ตัวไหนแล้วลุงลุงมีคารมไหมหลิวตันตัวเนี้ย มีคารมไหม
มี
มีคารมนะครับ
จ้างงานนกแต่นั้นนะ
ครบเครื่องขาดแค่อ่าง
อืมอาแต่อ่าง
เออ
เครื่องนะ มันก็เป็นอ่างตัวแล้วนี่ตัวแล้วนี่เป็นติดอ่าง
เออ
อ่างกำกำตัวแล้วเนี่ยกันนะ
ที่ผมเอาไปเนาะ
อืม ติดอ่างแต่เดี๋ยวนี้บ่มีอ่าง
เอออ่ะนี่ครับตัน